เมื่อไหร่โอจะมา
ขอโทษนะที่มาสาย
โอ้ ไปทำอะไรมาเนี่ยเหงื่อท่วมตัวเลย
ก็แน่สิข้างนอกร้อนจะตายจะเป็นลมอยู่แล้วเนี่ย
แล้วตอนนี้ดีขึ้นยัง
ก็ดีขึ้นมันบ้างแล้วแหละ เออแต่จะว่าไปโรงเรียนเราก็เย็นดีเหมือนกันนะร่มรื่นไม่ร้อนเหมือนข้างนอก
ก็แน่นอนอยู่แล้วอะอยากรู้ปะว่าทำไม
อยากรู้
อยากรู้ทุกคนเลยเหรอ มาเดี๋ยวจะบอก
โรงเรียนราชวินิตบางแคปานขำ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขตหนึ่ง เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษา จำนวนอาคาร สิบเอ็ด อาคาร แบ่งเป็นอาคารถาวร สิบ อาคาร และอาคารชั่วคราว หนึ่ง อาคาร ขนาดพื้นที่โรงเรียน ยี่สิบ ไร่ สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ ตารางวา โรงเรียนราชวินิตบางแคปานขำ มีกระบวนการจัดการด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นระบบ อาทิเช่น มีการจัดสถานที่อย่างเหมาะสม โดยปรับภูมิทัศน์อาคาร สำนักงาน และห้องเรียน ให้มีแสงสว่างเพียงพอและให้อากาศถ่ายเท เพื่อลดการใช้พลังงานไฟฟ้า และลดการปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จากเครื่องปรับอากาศและเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆ ในการจัดทำเอกสาร ควรตรวจทานข้อความในไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ให้เรียบร้อยก่อนสั่งปริ้นงานทุกครั้ง และส่งงาน เอกสาร ประชาสัมพันธ์ และคำสั่ง ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ แทนการใช้กระดาษ หากมีเอกสารที่ใช้แล้ว จะมีการนำกลับมาใช้ใหม่ เปิดเครื่องปรับอากาศตามเวลาที่กำหนด ตั้งอุณหภูมิไว้ที่ ยี่สิบหก องศาเซลเซียส แล้วปิดเครื่องปรับอากาศทุกครั้งเมื่อไม่ใช้งาน และมีการลดภาระการทำงานของเครื่องปรับอากาศ โดยมีการจัดห้องปฏิบัติงานให้เป็นระเบียบอย่างสม่ำเสมอ ปลูกจิตสำนึกระบบการจัดการแยกขยะอย่างเป็นระบบ มีการจัดแหล่งเรียนรู้ให้สะอาดร่มรื่น เพื่อเสริมแรงจูงใจให้ผู้เรียนได้ศึกษาค้นคว้านอกห้องเรียนอย่างมีความสุข ปิดคอมพิวเตอร์ในเวลาพักกลางวันหรือในช่วงที่ไม่มีการใช้งาน และมีการติดตั้งระบบพักหน้าจอคอมพิวเตอร์เมื่อไม่มีการใช้งานเกิน สิบห้า นาที เปลี่ยนหลอดไฟทุกห้องเรียนเป็นหลอด แอล อี ดี เปิดไฟและพัดลมเฉพาะบริเวณที่ใช้งาน และปิดทุกครั้งเมื่อไม่ใช้งาน นอกจากนี้โรงเรียนยังมีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมความรู้และความเข้าใจให้แก่นักเรียนดังนี้ จัดตั้งชุมนุมชมรมห้องเรียนสีเขียว และแกนนำนักเรียนห้องเรียนสีเขียว โดยจัดอบรมร่วมกับนักเรียนแกนนำของโรงเรียนคู่พัฒนา อย่างโรงเรียนชัยฉิมพีวิทยาคม จัดตั้งชุมนุม Save Energy Kit สร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการประหยัดพลังงานผ่านแอปพลิเคชัน eGet Town และ Sensor of All บูรณาการกับวิชาต่างๆ และให้นักเรียนร่วมกันออกแบบผลงานในการรณรงค์ประหยัดพลังงานและการจัดการขยะ กิจกรรม Week Cleaning Day และกิจกรรมวันต้นไม้ประจำปีของชาติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อจัดระเบียบปรับปรุงสภาพแวดล้อม สร้างบรรยากาศการเรียนการสอนภายในโรงเรียน ให้เป็นระเบียบสะอาด ควบคู่กันไปกับการเพิ่มประสิทธิภาพความปลอดภัยในการปฏิบัติงาน และนักเรียนได้มีส่วนร่วมในการสำรวจอุปกรณ์ไฟฟ้าหรืออุปกรณ์ที่ชำรุด เพื่อทางโรงเรียนจะได้ซ่อมแซมอย่างทันที และสร้างจิตสำนึกให้กับนักเรียนรู้จักการแยกขยะ มีการประชาสัมพันธ์ เผยแพร่การจัดทำกิจกรรมต่าง ๆ ผ่านเว็บไซต์ ยูทูบ และเพจเฟซบุ๊กโรงเรียน เพื่อรณรงค์ให้ชุมชนและผู้ปกครองได้รู้จักการประหยัดและลดใช้พลังงาน ผลที่เกิดขึ้นจากกิจกรรมที่ดำเนินการไปแล้ว จะเห็นได้ว่า หลังจากที่ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมต่าง ๆ ทั้งทางด้านการประหยัดพลังงานไฟฟ้า น้ำประปา และการจัดการขยะ ส่งผลให้โรงเรียนของเราสามารถลดปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สู่บรรยากาศได้ถึง สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้าจุดสามสาม กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า
เห็นแล้วใช่ไหมว่าโรงเรียนของเราอ่ะเต็มไปด้วยต้นไม้ร่มรื่นน่าอยู่แถมยังมีกิจกรรมดีๆให้เรารู้วิธีการประหยัดพลังงานอีกด้วยนะ
ตอนนี้รู้สึกเย็นสบายขึ้นมากเลย เราไปทำงานกันดีกว่า
ไปไป
ไป